กล่องไฟฉายเลเซอร์ peq-15 เวอร์ชันประหยัด อุปกรณ์ทั้งหมดที่มีให้ในกล่องนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอเจ้าตัวกล่องไฟฉายเลเซอร์ peq-15 1 ตัว สายชาร์จหัว USB Type C สติกเกอร์ marking สลับติดกับเจ้าตัวกล่องเลเซอร์ คำเตือนต่างๆ โดยเจ้าตัวนี้ถ้าหากแบตหมดเราสามารถเสียบชาร์จได้เลย ไม่ต้องซื้อแบตมาเปลี่ยน สามารถประหยัดเงินในกระเป๋าได้นะครับ ในส่วนหัวของเจ้าตัวกล่องเลเซอร์ก็จะมีฝาสำหรับปิดป้องกัน ถ้าหากเราต้องการใช้งานเราสามารถเปิดฝาโดยการพับไปด้านข้างแบบนี้ได้เลย ฟังก์ชันการทำงานของไฟฉายจะมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน โดยกดปุ่มครั้งแรกจะเป็นไฟฉายแบบแรงที่สุด กดครั้งที่ 2 จะเป็นการหรี่ไฟลงมาหนึ่งระดับ กดครั้งที่ 3 จะเป็นไฟ strobe light และกดครั้งสุดท้ายจะเป็นการปิดไฟฉายนะครับ ในรุ่นประหยัดนี้นะครับ เราจะไม่สามารถใช้ปุ่มหมุนด้านล่างในการเปิดเลเซอร์ได้ เราต้องกดปุ่มด้านข้างเพื่อทำการเปิดเลเซอร์ โดยเลเซอร์ของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเลเซอร์สีแดง มองเห็นได้ชัดจากทางไกล และอีกปุ่มหนึ่งจะเป็นการเปิดไฟสีเขียว ซึ่งไฟสีเขียวตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟสีเขียวธรรมดาไม่ใช่ไฟเลเซอร์ เวลาส่องออกไปก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย โดยทุกฟังก์ชันของเจ้าตัวกล่องเลเซอร์ตัวนี้นะครับสามารถเปิดใช้งานได้พร้อมกัน โดยการกดปุ่มที่มีอยู่ทั้งหมดในกล่อง ถ้าหากท่านใดสนใจสามารถคลิกได้ที่ตะกร้าหรือที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ